คอนนิจิวะค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองเล่นแกะขาเป๋ใน IdentityV กันเป็นครั้งแรกค่ะ เขาว่ากันว่าตัวนี้เล่นกันโหดมาก ถ้าทุกคนพร้อมรับชมความป่วนแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ โอเค let's go กันครับ ประเด็นคือไม่มีตัวละครด้วย นี่คือ perk ที่เราจัดมานะคะทุกคน เราจะเอาเป็นซ้ายล่างนะ แต่ใครจะเอาขวาล่างก็แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดอะเนาะ จริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาซ้ายไปทำไม แล้วก็เราจะเอาเทมานะคะ เชื่อตื่นเต้นว่ะ แบบ เก็ตปะ แบบไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นตัวนี้เลยแล้วไปดูเขาเล่นแล้วมันปวดหัวมากแบบเซอร์เซอร์แบบเซอร์ไปทางนู้นบ้างไปทางนี้บ้าง สิ่งนี้มันไม่เหมาะกับเรา แล้วเราชอบทำเซอร์หายด้วยประเด็นอะสู้ๆค่ะ ส่งกำลังใจให้ตัวเอง เราต้องทำได้ เพราะว่าเราคือแชมป์ เราเป็น เมนฮันเตอร์ อันดับหนึ่ง เกิดอยู่สุสานเนี่ยปะ <laughs> เราไม่ได้เล่นเซอร์นานมาก โอ้พระเจ้า หยุดดูเครื่องเฉยๆครับ น่าจะอยู่ทางโน้นนะ รู้สึก เซนส์ เซนส์มันบอก เรียว จริง เป็นไง เราต้องเชื่อเซนส์ตัวเอง ใช่ปะ พี่มันโหดปะ เป็นไง แบบ ก็เลย เพิ่ง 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 เรียกว่าอะไรวะ เพิ่งเข้าเครื่องก็เอาเลย อยู่แถว โอ้ย ปั่นตรงนี้แน่เลย ผมเชื่ออย่างนั้น ไม่มี ไม่มีก็แย่ คิดว่าเข้าตู้เมื่อกี้ เอาไปอันนี้ก่อน ไม่มาหรอ มันโซนเครื่องดีก็เงี้ยแหละ ชอบตรงเนี้ย perfect เรียบร้อย โอเค ทิ้งเพื่อนเลยเหรอ อันนี้น่าจะมาช่วยตอนอันนี้ปะ นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ จะโซนเครื่องซะหน่อย แย่มาก โอเค มันค่อนข้างโซนดีอยู่นะ จริงๆอะ เชี่ยโคตรเท่เลยแบบ ไม่ต้องมาหมุนค่ะ ถึงคุณจะ ถึงคุณจะเป็นลูกเราก็เถอะ แต่ไม่อนุญาตให้หมุน เมื่อกี้ใครอยู่แถวนี้นะ อืม นี่ไง ช่วยกันเหรอ รอนี้เลย <laughs> ฟอร์สองเฟส โอเค ไปหาปันเถอะ อุ้ยมันยิงปะ มันเดินไปแล้ว เออ โอเค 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 เนี่ย ค่อนข้างหน่วงละ จะไม่โดนซ้ำสองค่ะ เหมือนว่าจะเดินไปฝั่งนี้ปะ ปั่นเครื่องนี้แน่เลย อุ๊ย ไม่อยู่อ่ะ เกือบ อยู่ไหนเนาะ นี่ไง เอ้ย เสียดายว่ะ ทุกคนเห็นฉากเมื่อกี้ปะ เอ๊ะ ฉากเมื่อกี้ปะ โคตรตลกเลย วิ่งมาดิ ไปไหนเนาะ อ๋อ อุ๊ย ไม่เอาลงละ ให้จับนั่งก่อนเหรอ ได้นะ เออ ไม่ดิ้นละ <laughs> ดิ้นให้ผมหน่อยดิ ไม่ไล่หรอก จริงด้วย เพื่ออะไร อ๋อ ลงอยู่นู่น ชิลครับ ถ้างั้นอะ ลงอยู่นี่ใช่ไหมตัวเอง ไหนอะคนอ่ะ ลงอยู่นี่นั่นไหนคน อันนี้ใคร อันนี้อะไรอะ อ๋อ อยู่ไหนอะ ดูเครื่องเลยวะ โอ้ ไม่ถึง เอ๊ะ อุ๊ ไม่มีใครเห็นใช่ปะ เมื่อกี้ เอาสักเก้าไป เอ๊ะ เอ้ย โอ้ย งง โอ้ย ชื่ออะไรวะเนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะ ฆ่าตัวเองชัดๆ อะ โอ้ ก็รออีกทางหนึ่งโถ เอ้ย หมอเลยเฟสแล้วนี่วะ เล่นหมอเลยดีกว่า พ่ออยู่ตรง อ่ะ ตาบอดอีก อ้าว อ้า ไม่น่าสะบัดเลย ไอ้สัส เออ พูดผิด โอ้ ก็อยู่นี่เลย เครื่องไหน เห็นละ ก็ตีไปดิ เอาหมอดีกว่า หมอแม่งจะตายละ อัญเชิญใครอ่ะ อัญเชิญหมอเหรอ แล้วเราตีเหรอ โอ้ เราตียี่สิบห้า เป็นไง การเล่นครั้งแรกของเรามันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า ค่อนข้างดีเลยนะ แต่มันก็มีข้อบกพร่องอยู่เยอะ นิดนึง ตรงทำซื้อหายนี่แหละ แล้วก็ไม่ค่อยดูเครื่องด้วย หึ แวบๆ อันนี้มโน ไอ้ที่แม่งไปไหนกันวะ เครื่องนั้นเหรอ yes เครื่องนั้นแหละ อยู่ไหนอะ เฮ้ย พังแม่งเลย เฮ้ย อือหือ เนี่ยทำซื้อหายละ ไปไหนวะ ยังหูขึ้นอยู่เลย อ๋อ I say I say คิดว่าผมไม่เห็นคุณเหรอ ใช่ ไม่เห็นละ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ เดินมาเจอกันอีก เอาไม่ถึงอีก เอา เอา เสื้อหลุดเหรอ ชี่เมื่อกี้อย่างเท่เลย บอกไว้ก่อน เฮ้ย เขาเตรียมจุดแล้วว่ะ แน่นอนจุดชัวร์หรือเปล่า ระแวง ยังไม่จุด เราเห็นท่อแล้วทุกคน ไม่ต้องห่วง มันอาจยังไม่เห็น ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้สามปะ แบบ อ้าว บินเลยบ่ ท่อเปิดละ ปั่นเหรอ ช่างมันเถอะ <laughs> รอดหนึ่งไม่เป็นไร เชี่ย โคตรเท่อะแบบ นี่คือการเล่นครั้งแรกจริงๆนะ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากนะเว้ย หรือเพราะว่าแบบ หรือเราอาจจะเล่นกับบอทจริงๆ แต่ไม่นะ เขาก็จูกันโหดอยู่นะจริงๆอะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ใครอยากให้เราเล่น ฮันเตอร์ ตัวไหนหรือเซอร์ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกฝึกไว้แล้วก็จะมาเล่นให้ดู อืม สำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ